สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เฮียอาร์ม สายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด สี่ คู่ คู่แรกจะเป็นเชลซีพบเอเวอร์ตัน คู่ที่สอง ฟิออเรนติน่าพบเจนัว คู่ที่สาม อตาลันตาพบเวโรนา และคู่สุดท้าย โอซาซูน่าพบบาเลนเซีย แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางยิมมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันหากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ อาร์ เอ็ม แปดแปด มาเริ่มกันที่คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์ก็คือ เชลซีพบเอเวอร์ตัน ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านเชลซีแข่ง สามสิบ นัดชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ สิบ อยู่อันดับที่ เก้า ของตาราง ส่วนด้านเอเวอร์ตันแข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ เก้า เสมอ แปด แพ้ สิบสี่ อยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของเอเวอร์ตันที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง สอง ครั้งจากสด สี่ เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำ สาม ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเชลซีแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ ห้า โดย สิบ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้ง สี่ ส่วนทางด้านเอเวอร์ตันแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ สี่ โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำ สาม ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากเชลซีแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง ห้า ต่ำ หนึ่ง ส่วนทางด้านเอเวอร์ตันแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำ สาม และต่อไปเราไปดูต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเชลซีจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนด้านเอเวอร์ตันจะมาในแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เรามาดูสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งหมดกี่คน ด้านเชลซีมีผู้เล่นบาดเจ็บหนักทั้งหมด เจ็ด คน บาดเจ็บเล็กน้อย หนึ่ง คน ส่วนด้านเอเวอร์ตันมีผู้เล่นบาดเจ็บหนักทั้งหมด สอง คน บาดเจ็บเล็กน้อย สอง คน ผลสกอร์ที่คาด เชลซีเปิดบ้านชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาต่อเลยที่คู่ที่สองระหว่างฟิออเรนติน่าพบเจนัว ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านฟิออเรนติน่าแข่ง สามสิบ นัดชนะ สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด อยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง ส่วนด้านเจนัวแข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ เก้า เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบเอ็ด อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของฟิออเรนติน่าที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง จาก สี่ เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำ หนึ่ง ต่อไปเราจะมาดูผลงานของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากฟิออเรนติน่าแข่งสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอห้าแพ้สอง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำสาม ส่วนทางด้านเจนัวแข่งสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอสี่แพ้สาม โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสอง ต่อมาเราจะมาดูด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากฟิออเรนติน่าแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสองครั้งแพ้สี่โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสามต่ำสาม ส่วนด้านเจนัวแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสี่ครั้งแพ้สอง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสามเสมอหนึ่งต่ำสอง และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมในแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากฟิออเรนติน่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนด้านเจนัวจะมาในแผน สาม ห้า สอง เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งหมดกี่คน ด้านฟิออเรนติน่าไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลย ส่วนด้านเจนัวมีผู้เล่นบาดเจ็บหนักทั้งหมดสี่คน ผลสกอร์ที่คาด เจนัวบุกชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาต่อเลยที่คู่ที่สามระหว่างอตาลันตาพบเวโรนา ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมมันก่อน ด้านอตาลันตาแข่งสามสิบนัดชนะสิบห้าเสมอห้าแพ้สิบอยู่อันดับที่หกของตาราง ส่วนทางด้านเวโรนาแข่งสามสิบเอ็ดนัดชนะหกเสมอเก้าแพ้สิบหกอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของอตาลันตาที่คว้าชัยชนะไปได้ถึงสามครั้งจากสี่เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสอง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากอตาลันตาแข่งสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอสามแพ้สี่โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสองเสมอหนึ่งต่ำหนึ่ง ส่วนทางด้านเวโรนาแข่งนัดหลังสุดชนะสองเสมอสี่แพ้สี่ โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสอง ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากอตาลันตาแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสามครั้งแพ้สามโดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงห้าต่ำหนึ่งส่วนทางด้านเวโรนาแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสามครั้งแพ้สาม โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสี่ และต่อไปเราไปดูต่อที่ไลน์ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่น เป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากอตาลันตาจะมาในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง ส่วนทางด้านเวโรนาจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งหมดกี่คน ด้านอตาลันตามีผู้เล่นบาดเจ็บหนักสองคนติดโทษแบนสามคน ส่วนทางด้านเวโรนามีผู้เล่นบาดเจ็บหนักหนึ่งคนติดโทษแบนหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาด อตาลันตาเปิดบ้านชนะสามประตูต่อศูนย์ และมาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่าง โอซาซูน่าพบบาเลนเซีย ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านโอซาซูน่าแข่ง สามสิบ นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ สิบสาม อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนด้านบาเลนเซียแข่ง สามสิบ นัด ชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ สิบ อยู่อันดับที่ แปด ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง ซึ่งทั้งสองทีมต่างคว้าชัยชนะมาได้ฝ่ายละสองครั้งจาก สี่ เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำหนึ่ง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันบ้าง เริ่มจากโอซาซูน่าแข่งสิบนัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ส่วนด้านบาเลนเซียแข่งสิบนัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้ง สี่ ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากโอซาซูน่าแข่งหกนัดหลังสุดชนะลาคาบอลสี่ครั้งแพ้สอง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสองเสมอหนึ่งต่ำสาม ส่วนทางด้านบาเลนเซียแข่งหกนัดหลังสุดชนะลาคาบอลสามครั้งแพ้สาม โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำห้า และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลฟ์ของนักเตะของทั้งสองทีมในแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากโอซาซูน่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านบาเลนเซียจะมาในแผน สี่ สี่ สอง เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งหมดกี่คน ด้านโอซาซูน่ามีผู้เล่นบาดเจ็บหนักสองคน ส่วนด้านบาเลนเซียมีผู้เล่นบาดเจ็บหนักทั้งหมดสามคน ผลสกอร์ที่คาด บาเลนเซียบุกชนะ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย